สวัสดีค่ะ ชื่อจั๊กจั๊กนะคะ หลังจากที่ลงวิดีโอมาแล้วประมาณ สองร้อย วิดีโอ เราก็ไม่ได้แนะนำตัวกันเลยนะคะ ช่องของจั๊กจั๊กก็คือจะเกี่ยวกับเป็นเกมที่จั๊กจั๊กเล่นเอาไว้นะคะ ที่จั๊กจั๊กไม่ได้เล่นสดก็เพราะว่าโทรศัพท์จั๊กจั๊กจะแหลกมากเลยค่ะ แล้วก็จั๊กจั๊กเป็นเด็กโลเทคค่ะ ถึงแม้ว่าจะอายุห้าขวบ แต่ว่ายังทำอะไรไม่ค่อยเป็นเลยค่ะ ยังไงก็ฝากผลงานของจั๊กจั๊กเอาไว้ด้วยนะคะ บางทีจั๊กจั๊กอาจจะไม่ได้เล่นแค่ Identity ไฟว์ นะคะ จั๊กจั๊กยังเล่น Injustice ด้วย แล้วจั๊กจั๊กก็ชอบร้องเพลงมากเลยค่ะ วันนี้จั๊กจั๊กจะมา React หนึ่งวิดีโอนะคะ ถ้าอย่างใดแล้วก็ติชมกันได้ แต่ว่าถ้าไม่ชอบอย่าว่ากันแรงนะคะ บ๊ายบายค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือเกม Identity ไฟว์ นะคะ จั๊กจั๊กเล่นเป็นพี่โจเซฟค่ะ ในด่านผลิตโรงงานผลิตอาวุธนะคะ ตอนแรกก็ไปที่กล้องกันก่อนเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดที่จั๊กจั๊กจะเช็คดูก่อน จุดแรกตอนเริ่มเกมเลยนะคะ ถ้าไม่มีค่อยไปจุดอื่นๆค่ะ ก็เจอแล้วหนึ่งหน่วยนะคะ มันก็ไล่กันไปก่อนเลยนะคะ ปาดสักทีหนึ่ง อีกสักทีหนึ่ง ไม่โดน ไม่โดนเลยค่ะ ตามออกไปค่ะ หลงนะคะ อันนี้หลงเบาๆค่ะ หนีจั๊กจั๊กไม่พ้นหรอกนะคะ สับขาหลอกจั๊กจั๊กเก่งมากเลยค่ะคนนี้นะคะ แต่ก็ไม่รอดเงื้อมดาบพี่โจเซฟค่ะ มีคนมารอช่วยหนึ่งหน่วย อ๋อไม่ใช่ค่ะ เขาปั่นไฟอยู่ เดินเช็คเลยนะคะ วิ่งมาแล้วค่ะ เจอไปอีกหนึ่งคมดาบ ตามค่ะ ตามให้ถึงที่สุดเลยค่ะ ฟันว่าวไปค่ะ มีการสตันนะคะ จักจักก็ไม่รู้ว่าเขาจะวิ่งวนก้อนหินทำไมนะคะ เพราะมันก็จะไม่พ้นคมดาบพี่โจค่ะ กลับไปนั่งที่เดิมสวยๆนะคะ หาเสาสั่นกันนะคะ เดินจักจักจะเป็นคนค่อนข้าง hyper นะคะ จะไม่ค่อย ไม่ค่อยได้เฝ้า เฝ้าตัวนั้นเท่าไหร่ค่ะ ตัวที่นั่งไว้ ถ้าหูไม่ขึ้นนะคะ แต่ว่าถ้าหูขึ้นก็คือจะเฝ้าชิดเก้าอี้ไปเลยค่ะ อันนี้จะทันไหมนะ สักที ไม่โดน hitbox เกมนี้จะค่อนข้างแปลกๆอยู่นะคะ บางทีควรโดนแต่ก็ไม่โดนค่ะ บางทีไม่น่าจะโดนก็โดนค่ะ อันนี้นอตันเขาน่าจะมารอช่วย นั่นไง อันนี้จักจักจำไม่ได้ว่าเอาอะไรมานะคะ กันสตันหรือเปล่า น่าจะยังใช้ไม่ได้ จริงๆน่าจะกดก่อนนะคะ กด กดกันสตันแล้วก็จับเขาขึ้นมาค่ะ อันนี้น่าจะไม่ทัน สตันนานด้วยแต่ละตัว จักจักจะ จะฟันคุณพยาบาลนะ คุณนอตันผู้เสียสละเขามารับคุมดาบไว้แทน แฟมิลี่กันมากๆเลยค่ะ พับไม้ทำไมคะ ต่อเลยนะคะ เพราะว่าเขาอยู่แค่ตรงนี้ค่ะ งงค่ะ จักจักงง ไม่เป็นไรค่ะ มาเอาคุณพยาบาลดีกว่า เขาน่าจะไปช่วยคุณนอตันต่อนะคะ ค่ะ เขาขึ้นค่ะ แล้วก็เขาไปไหนต่อนะ จะไปช่วยคุณพยาบาลต่อ น่าจะวิ่งไปไม่ทันนะคะ วิ่งไปหาหลุมแน่เลย มีหลุมอยู่แถวนี้ไหม น่าจะไม่มี เขาถึงวิ่งกลับไปทางนู้น จักก็หาไปค่ะ ตามรอยเท้าไปนะคะ ฟันค่ะ โดนเรียบร้อย ค่ะ ก็จบกันไปเท่านี้นะคะ